ดูดูดู
Cinnamon Toast Crunch.
ห้องครัวใหญ่มาก โต๊ะก็อลังการ ก็มีโต๊ะเล็กๆสำหรับเด็กน้อยแล้วก็ ให้เรานอนนี้ยังได้เลยนะเนี่ย สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะพามาเที่ยวบ้านพักตากอากาศกันค่ะ แล้วก่อนให้ดูหน้าบ้านก่อน ทางเข้า นี้แล้วเราก็กำลัง แพ็คของกันอยู่นะจ๊ะอันนี้ห้องครัว เป็นห้อง <laughs> อะไรอ่ะห้องซักผ้า อันนี้ห้องน้ำของห้องนอนห้องใหญ่ <coughs> ห้องนี้นะคะ นี่ห้องนี้เลย เราเรียกมันว่า master bedroom ก็คือจะเป็นห้องนอนห้องใหญ่ของบ้านก็จะมีห้องน้ำในตัว ซึ่งแน่นอนว่าเรา จะนอนห้องนี้นะจ๊ะ
Locked, the AC is locked to 76.
76 not cold at all.
Why is it? Maybe I should ask him to go down.
ห้องค่ะ วู้ อันนี้มันอยู่ตรงกลางเหรอขึ้นไปชั้นบนดีกว่าตุ๊บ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  Say hi Sandy.
Where's the get bubble?
<laughs>
I have to get bubble.
Okay, let's go get a bubble.
What's the bubble?
Bubble, where is the bubble? อะไรก็ไม่รู้เจ้าแกบบี้เนี่ย อันนี้เราก็ขึ้นมาชั้นบนแล้วนะจ๊ะ ที่นอนเด็กๆแน่เลยตรงนี้ อ่ะ หนึ่งห้องนอนห้องนี้ ห้องใครไม่รู้ สวยเนาะ ดูดิชอบอันนี้อ่ะอันนี้เลิศอ่ะ
Come back to Gabby.
แล้วก็มีห้องน้ำอีกอันหนึ่ง
I need help.
You need help?
Yeah.
ไหน help อะไร You want to get up there? Here, go. Put your foot up. อ่ะขึ้นไปหนึ่งสองสามอึบ อึบ เออ
I can reach it.
ท่าเยอะไหม
I hold it.
อือฮะ Keep going.
I did it.
You did it! Yay! Are we gonna stay here? <laughs> Mommy be back, okay? Okay. นี่ก็จะเป็น ชั้นล่างโอ้ชั้นล่างนี่คืออลังการมากเลย เกมโปรดเลยจำไม่ได้ว่าเรียกว่าอะไร แต่ว่าเล่นแบบนี้ ตกรอบจ้ะ ชั้นล่างก็มี ห้องนอน ซึ่ง พี่สาวคุณสามี จองห้องนี้ แล้วก็ห้องน้ำ มีคนจองไปแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปเที่ยวห้องครัวกันค่ะ Let's see the kitchen. เจเจเจ อ้าว ห่วงแต่ของกินน่ะคนเนี้ย <laughs> ห้องครัวแบบอลังการงานสวยมากเลย
Cinnamon toast crunch.
ห้องครัวใหญ่มาก โต๊ะก็อลังการ ก็มีโต๊ะเล็กๆสำหรับเด็กน้อยแล้วก็ ให้เรานอนนี้ยังได้เลยนะเนี่ย ให้กิน
Here, I'll hold it and you put it in.
You gonna go get a bubble? <laughs> เหมือนที่บ้านเลย How much for this place per night? Do you remember?
I don't remember. It's 2,900 or 4. Why is it nice?
2,900 for 4 night. 4 คืน
But I think that that's like cleaning and stuff too.
3,000 โอ้ แพงมากเลย ตกใจ
Didn't just scare you. I went look around the back and check out the house.
โอเค
There's like
ส่วนตอนนี้ก็ได้เวลาของ สะใภ้ในต่างแดนเตรียมผลไม้สำหรับเด็กๆแล้วค่ะ มีเมลอน สับปะรด กล้วย แตงโม แล้วก็เชอรี่เพื่อนเอามาให้ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลาตัวไปก่อนนะ เรามาดูกันว่าพรุ่งนี้ เราจะทำอะไรสนุกๆกันหรือจะนอนอยู่บ้านนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ